คนต่างแดนเฮ็ดงานก่อสร้าง กว่าจะได้เงินเขาเนาะจ้ะ
Jag har lite kvar
สมพอมันราคาแพงล่ะจ้ะพี่น้อง อากาศมันหนาวจ้า บรรยากาศก็มีหิมะตกแต่ก็ต้องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ่อใหญ่ก็ยังเฮ็ดงานอยู่บ้านเพื่อนฝรั่งอยู่จ้า มาชมนกนำกันเนาะจ้า มาซอยเพิ่นเฮ็ดจ้า
นกกำลังกินอาหารอยู่ในบ้านหลังน้อยๆจ้าพี่น้อง ตอนนี้หิมะก็ยังมีอยู่ ยังบ่ทันหายไป อากาศก็หนาวคือเก่าจ้าพี่น้อง หนาวหรือร้อนทุกคนหรือว่าสัตว์สาราสิ่งก็ต้องดำรงชีวิตหากิน หาอยู่เนาะจ้ะ นกก็คือกันกับเฮา นกโตน้อยๆ พิมพ์ก็สิมือสั่นแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เขาก็สิพากันไปหย่มไปเขย่าบ้านหลังน้อยเศษอาหาร อาหารที่ฝรั่งเขาเอาไปใส่ในบ้านหลังน้อย เขาก็สิหล่นลงมานำพื้นดิน นกก็สิพากันเก็บกิน เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะจ้ะพี่น้อง ยิ่งพิมพ์มาอยู่นี่บ่เคยได้ทำบุญทำทานนอกจากว่าสิเอาอาหารไปให้นกให้เป็ด วัดไทยวัดหยังพิมพ์ก็บ่เห็นจ้ะ เพราะว่าฝรั่งของพิมพ์เพิ่นบ่พาไป เพิ่นบ่มักจ้ะพี่น้อง คนเฮามักบ่คือกัน บางทีศาสนาหรือว่าความคิดเห็นก็ไปคนละทางจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้แม่น้ำมื้อนี้ก็เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็อุ่นอัว เบิ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายังสิไปย่างเทิงอันน้ำบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้แข็งจนว่าสิย่างได้จ้ะพี่น้องช่วงนี้ แต่ความหนาวก็ยังหนาวอยู่คือเก่าจ้ะ เป็นน้ำแข็งแล้วน้ำ พาพี่น้องมาชม
อากาศก็ติดลบคือเก่าจ้ะ พวกเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานได้ แต่ว่าก็สิเฮ็ดงานประมาณ 2 ชั่วโมงหรือว่า 3 ชั่วโมงก็เข้าบ้านทีหนึ่ง บางทีก็ 2 ชั่วโมงกว่านะจ๊ะ ความอดทนอดทนอีหลีจ้ะพี่น้อง มีแต่คนมีอายุหลายแล้วเด้อจ้ะที่มาเฮ็ด เฮ็ดมาได้ 3-4 มื้อนี้แล้วจ้ะพี่น้อง เก่งอีหลี พิมพ์ยอมรับจ้ะ ทนความหนาวได้นะจ๊ะ เขาเกิดอยู่เมืองหนาว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า สวยงามกับความหนาวๆ